ก่อนจะจบกันไปดิฉันมีเรื่องดีๆมาบอกคุณผู้ชมในช่วงปีใหม่นี้หรือช่วงนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปเที่ยวที่ไหนหรืออยากจะไปเขาใหญ่ วันนี้ถึง ห้า มกราคมนี้ที่ Primo Piazza เขาใหญ่ค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมส่งท้ายแล้วก็รับลมหนาวในช่วงส่งท้ายปลายปีนี้กับสถานที่ท่องเที่ยวที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติของผืนป่าเขาใหญ่กับงานอีเวนต์สุดพิเศษนะคะ Everlasting Holiday and BEEBS Penthouse ค่ะงานอีเวนต์ที่ได้รับ collab กับศิลปินชื่อดังอย่าง BEEBS Penthouse นะคะคุณผู้ชมมาพร้อมกับสินค้าสุด Exclusive ที่หาซื้อได้เฉพาะงานนี้เท่านั้นด้วยนะคะ นอกจากนี้คุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับความสนุกแบบไม่ซ้ำใครตั้งแต่ตลาด food truck ร้านค้าต่างๆ พร้อมกิจกรรมเวิร์กช็อปอีกมากมายค่ะ เพลิดเพลินไปกับการเดินชม Installation Art นะคะ ไปจนถึงสัมผัสความน่ารักของเหล่าน้องแกะเมริโนอัลปาก้า แล้วก็ดองกี้ค่ะ และพร้อมเพลิดเพลินไปกับการฟังดนตรีสดจาก live band ในช่วงวันหยุดนี้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเรามีสินค้าพิเศษมาให้คุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่างนี่อยู่หลังดิฉัน แล้วก็มีเสื้อยืดของดิฉันเนี่ยนะคะ เสื้อยืดลายน้องแกะค่ะคุณผู้ชมคะ นี่อันนี้กระเป๋า อันนี้ตุ๊กตาค่ะ แล้วก็ยังมีเสื้อยืดนี่สวยๆ สีขาวนี้นะคะ นี่ด้านหน้า นี่ด้านหลังค่ะคุณผู้ชม นี่เสื้อสีดำที่ดิฉันใส่ตัวนี้ก็ Primo Piazza เหมือนกันเอายืนนิดหน่อย นี่เห็นลายนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะหาซื้อได้นะคะในไอ้ที่ Souvenir Shop ค่ะ และหนาวนี้นะคะเชิญชวนคุณผู้ชมหาเก้าอี้ไม่เจอ หนาวนี้เชิญชวนคุณผู้ชมและคนที่รักค่ะไปฟินกันได้ที่ Primo Piazza เขาใหญ่นะคะ เอายังไม่พอมีสติกเกอร์ด้วยอ่าลืมสติกเกอร์ มีตุ๊กตา มีกระเป๋าเยอะแยะมากมาย มีแก้วด้วย <laughs> เกือบลืมแก้วแหมอ่ามีแก้วด้วยหาซื้อได้ที่ Souvenir Shop นะคะ Primo Piazza เขาใหญ่เจอกันได้ค่ะคุณผู้ชมคะ